เล่านิทาน นิทานอีสป สุนัขจิ้งจอกกับองุ่น ในเช้าวันอากาศสดใส ณ ป่าริมเชิงเขา สุนัขจิ้งจอกเฟล็ก ผู้เฉลียวฉลาดและเจ้าเล่ห์กำลังเดินหาอาหารไปตามทางดินแคบๆ แม้มันจะเป็นจิ้งจอกที่มักจัดการสถานการณ์ยากๆได้เสมอ แต่วันนี้ท้องของมันกลับร้องจ๊อกจ๊อกไม่หยุด ต้องมีอะไรสักอย่างที่ข้ากินได้บ้างสิ เฟล็กบ่นพลางเดินต่อไป ไม่นาน มันก็พบสวนองุ่นของชาวบ้านที่มีรั้วเตี้ยล้อมไว้ ภายในสวน เถาองุ่นเลื้อยเต็มซุ้ม ไขว่คว้าไปทั่วอย่างงดงาม และที่สะดุดตาที่สุด คือพวงองุ่นสีม่วงเข้มเม็ดอ้วนแน่นสะท้อนแสงแดด ราวกับอัญมณี ดวงตาของเฟล็กเบิกกว้าง นี่แหละ ของวิเศษที่ข้าตามหา แผนพิชิตองุ่นหวาน เฟล็กเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้ใครในไร่มาเห็น มันกะระยะขององุ่นที่อยู่สูงเหนือศีรษะหลายช่วงตัว แค่กระโดดหน่อยเดียวก็ถึง ใช่ไหมนะ เฟล็กหรี่ตา คิดหาวิธีอย่างรอบคอบ มันเริ่มต้นด้วยการกระโดดเบาๆเพื่อทดสอบ แต่ก็ยังไม่ถึงองุ่น มันจึงถอยหลังไปอีก2 ก้าว แล้ววิ่งสุดแรงก่อนกระโดดสูง แต่ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม เท้าของมันยังไม่แตะพวงองุ่นสักนิด ทำไมมันสูงขนาดนี้กัน เฟล็กบ่นหอบ สัตว์ตัวอื่นที่เดินผ่านต่างแอบสังเกตเห็นความพยายามของมัน บางก็หัวเราะ บางก็ส่ายหัว แต่เฟล็กไม่สนใจ เพราะความอยากกินองุ่นหวานกำลังผลักดันให้มันพยายามต่อไป ข้าต้องหาทางให้ได้ มันพูดกับตัวเองด้วยความดื้อดึง ความพยายามที่เริ่มสั่นคลอน เวลาผ่านไปนานจนดวงอาทิตย์ลอยสูง เฟล็กเริ่มล้า มันลองทุกวิธีที่คิดออก ทั้งปีนต้นไม้ ไขแรงกระโดดโชว์พลัง และแม้แต่เอากิ่งไม้ผลัก แต่องุ่นก็ยังคงอยู่ไกลเกินเอื้อม เหงื่อไหลทั่วตัว ลมหายใจของมันขาดห้วง หรือว่าข้าจะทำไม่ได้จริงๆนะหรือ เสียงลมพัดเบาๆทำให้เถาองุ่นไหว ราวกับกำลังเยาะเย้ย ความรู้สึกอับอายเริ่มแทรกเข้ามา เฟล็กเริ่มโทษสิ่งรอบตัวแทน ถ้าองุ่นมันไม่สูงเกินไป ข้าก็คงกินได้แล้ว มันเริ่มหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆ และความเชื่อมั่นในตัวเองก็เริ่มสั่นคลอน การตัดสินใจแบบเสียหน้า หลังจากพยายามมาครึ่งวันจนหมดแรง เฟล็กหยุดยืนมองพวงองุ่นเป็นครั้งสุดท้าย ริมฝีปากของมันแม่มแน่น ก่อนมันจะพูดเสียงดังลั่น ชิ องุ่นพวกนั้นคงเปรี้ยวอยู่แล้วละ่ะ ไม่เห็นน่ากินเลยสักนิด มันเฉิดหน้าอย่างภาคภูมิใจ ทั้งๆที่จริงๆแล้วผิดหวังจนใจห่อ สัตว์อื่นที่อยู่ใกล้ได้แต่ยิ้มจางๆ เพราะรู้ดีว่าเฟล็กกำลังโกหกตัวเอง เฟล็กเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองอีก แต่ในใจลึกๆ มันรู้ว่าความจริงไม่ใช่อย่างที่พูด องุ่นนั้นช่างน่ากินเหลือเกิน เพียงแต่มันไม่อยากยอมรับความพ่ายแพ้เท่านั้นเอง
บทเรียนที่เฟล็กซ์ไม่อยากยอมรับ เมื่อกลับมาถึงโพรงตรงชายป่า เฟล็กซ์ก็ล้มตัวลงอย่างเหนื่อยอ่อน มันยังรู้สึกผิดหวัง แต่แทนที่จะหาทางพัฒนาตัวเอง เฟล็กซ์เลือกโทษองุ่น โทษโชคชะตา และโทษทุกสิ่งยกเว้นความพยายามของตัวเอง ในที่สุดมันก็ผล็อยหลับไป โดยไม่รู้เลยว่า ถ้ามันวางทิฐิลงและหาวิธีใหม่ เช่น หากิ่งไม้ยาวกว่านี้ หรือปีนบนก้อนหินใต้ซุ้มองุ่น มันอาจจะได้ลิ้มรสองุ่นหวานที่ใฝ่หา แต่บางครั้ง ความดื้อและทิฐิของใจ ก็ปิดประตูแห่งโอกาสไว้เอง ข้อคิดสอนใจ บางครั้งสิ่งที่เราพยายามทำไม่สำเร็จ ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นไม่ดีหรือไม่เหมาะกับเรา แต่เพราะเรายังขาดความพยายามหรือทักษะบางอย่าง หากเราต้องการสิ่งใดจริง ๆ จงยอมรับความจริง กล้าพัฒนาตัวเอง และอย่าโกหกใจ เพียงเพราะกลัวความล้มเหลว ถ้าทุกคนชื่นชอบ ฝากทุกคนกด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดช่อง Cat Cartoon เยอะๆนะคะ ไว้เจอกัน EP หน้านะเด็กๆ